สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมออม อภิมุขฉันทวานิชยานนาวาบางคอแหลมคือบ้านผมครับผมเกิดที่บางคอแหลมเดิมเป็นยานนาวาแล้วก็โตที่นี่แล้วก็เป็นลูกของอดีตผู้แทนที่ทำงานใกล้ชิดผูกพันกับพี่น้องในพื้นที่มายาวนานก็คือคุณพ่อสมเกียรติฉันทวานิชครับผมโชคดีมากๆที่ต้องบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยติดคุณพ่อมากเอาเป็นว่าคุณพ่อไปไหนเนี่ยต้องไปด้วยตลอดก็เลยทำให้มีโอกาสได้เรียนรู้การทำงานกับคุณพ่อตั้งแต่ยังไม่ถึง10 ขวบครับคุณพ่อเป็นผู้แทนก็มีโอกาสเดินตามคุณพ่อเรียนรู้ปัญหาแล้วก็มีภาพแห่งความประทับใจหลายๆภาพก็คือมีพี่น้องที่มีปัญหาเดือดร้อนเข้ามาแล้วเราสามารถแก้ไขปัญหาได้แล้วก็ชาวบ้านก็กลับไปพร้อมรอยยิ้มจนวันหนึ่งผมศึกษาจบมีโอกาสได้ลงสมัครผู้แทนในฐานะสมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือว่าสกในเขตบางคอแหลมโชคดีมากๆครับได้ความเมตตาได้ความไว้วางใจจากพี่น้องในเขตบางคอแหลมให้เป็นสกมา3 สมัยต่อเนื่องแล้วก็ผมเชื่อมั่นครับว่าด้วยประสบการณ์ที่ผมมีมาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่ผมสะสมมาตั้งแต่เด็กๆตลอดจนผมได้เรียนรู้ได้รับรู้แล้ววันนี้ผมเชื่อว่าผมเข้าใจปัญหาในพื้นที่เป็นอย่างดีผมเชื่อมั่นว่าผมสามารถเชื่อมปัญหาที่มีในพื้นที่ไปสู่การแก้ไขและผมสามารถเชื่อมโอกาสศักยภาพที่ดีในพื้นที่ไปสู่การพัฒนาที่ดีขึ้นวันนี้ผมพร้อมแล้วครับเพื่อยานนาวาบางคอแหลมบ้านเกิดผมครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ